เสียงน้ำมันหมูหยดใส่ไฟดังปุ๊ปะปุ๊ปะฟังเพลินเลยครับ
โอ้ยเจ๊กี่เองเลย นี่เบื้องหลังความอร่อย
เพิ่งถึงบางอ้อวันนี้เอง ผมกินมาสมัยหนุ่มๆตั้งแต่เปิดร้านวันแรก ตอนนี้ก็ร่วมไป 37 ปีโอกาสได้เข้าไปเห็นเบื้องหลังความอร่อยหมูย่างเจ๊กี่เมืองตรัง
เพิ่งมีแล้ว เบื้อง
เพิ่งเคยเห็นกรรมวิธีการย่างเตาถ่านไม่ว่าจะเป็นหมูแดงหมูกรอบไก่เขาก็ย่างในเตาเดียวกันตั้งแต่เริ่มทำช่อง
ไม่ หมดเลย
TikTok สายกินนี่ได้ความรู้อะไรเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับท่านผู้ชม
วัตถุดิบ
ในร้านนี่เจ๊กี่ทำเองหมดเลยครับยกเว้นเส้นครับสั่งโรงงานไม่ว่าจะเป็นพวกของย่างหรือเกี๊ยวลูกชิ้นทำเองหมดน้ำหมูแดงก็จะเตรียมไว้ที่โต๊ะราดเองตามใจชอบเลยครับ
ครับ ราดน้ำซุปลงไปพอคลุกคลิกครับนี่ครับ ราดลงไปพอคลุกคลิก คลุกคลุกคลุกให้เส้นมันนิ่มหน่อย เข้ามาใกล้ๆครับ ฟังเสียงความกรอบครับ ฟินครับ
ร้านเจ๊กี่อยู่ใกล้ศูนย์อาหารวิกมาทางโบสถ์คริสต์ก็ตรงข้ามโรงแรมธรรมรินทนาร้าน
เพชร เปิด
10 โมงบ่าย 2หมดแล้วครับใจคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ
ถูก